สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุมงสุบอน
พี่น้องเอ้ย
กันเด้อ
มาทำบุญน้ำแม่นวลแหละ
<laughs> โดย กินข้าวน้ำไม่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ หลังจากเฮ็ดบุญใส่บาตรยาน้ำแล้ว พากันกินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ยกินข้าวพา ญาพ่อพาครู่บา หลังเพิ่นสันแล้วเนาะเฮาก็ เอามากินพี่น้องเอ้ย
ปลาหมึกลูกซี่ ปลาหมึกลูกซี่
กินข้าวแล้วก็สิได้ไป
ปลากับปลาหมึกก็บ่ได้กิน
อัน ไปส่งอันนี้เพิ่นพี่น้องส่งกองบุญเพิ่น
นั่นแหละแต่ปลาหมึก
ปั้นกินข้าวกินน้ำแล้วสิไปส่งกองบุญเพิ่น
ทำมาอยากกินเลยเลย
อันนี้กองบุญเจ็ดกองนั้นเนี่ยพ่อเพิ่นได้สู้องค์บ่พ่อ ได้ครบสู้องค์บ่ โดย เจ็ดองค์ครับพอดีเจ็ดกอง
เดียว เดียว
ขอเจ็ดองค์กองบุญก็เจ็ดกองพี่น้องแต่ว่ากอง กองสดนี่ตกตกไปทางใดแน่พ่อใหญ่
โต๊ะไปหวยม่วงก็โต๊ะ
อ๋อโดยโดย โอ้ลมแห้งเนาะ กองบุญสดพี่น้องนี่ซื้อแปดพันหา สองกองก็
กองหักอันสดใหม่อันสดเก่า
อ๋อโดย
หักสดก็เป็นผู้ชายละพันหรอก
โดย
อืม
ตกบันเฮา กองหนึงแล้วก็ตกไป อ่าห้วยม่วงกองหนึงพี่น้องเอ้ย
เออกินน้ำแหน่
<laughs> กินข้าวลุง เพิ่นก็มาแต่ส่งเนี่ยพ่ออยู่วัด กินลองกิน แม่พามกินข้าวแล้วบ่
ยังจะเอากระวนออกส่งเนี่ย
มันเรียกให้แห้วลานคอยอยู่คอยกินได้ปะ คอยเข้าไป อะไร ของเรียกนะ จะหลุดมาของเราหรอพี่
เอารถมาหรอ
ฮะ
ข้าวเขาข้าวเขา
เพิ่นมาเอาแล้วบ่ เพิ่นมาเอาของบุญเลย
ไปส่งแล้วบ่ได้มาเอาแล้วไปส่งแล้วเนี่ย
บ่
โอ้ยไปส่งร้านเขา
เอาเนี่ย ไป
<laughs> พี่น้องไปทางนู้นเนาะ เด้อลุงเด้อไปไหนเด้อเด้อพ่อใหญ่เขาไปไหนเด้อ
เอาอย่างนั้นแล้ว
เป็นอะไร ดีขึ้นแล้วบ่ เอฟ ซี เพิ่นก็เป็นห่วงหลายเนาะ ขอบคุณหลายๆพี่น้อง ที่เป็นห่วงนะก็ดีขึ้นเลยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ใช้สอยคำใหญ่พี่น้อง ทำเบิ่งทางนี้เนาะ จงให้เราก็แล้วนะ สบายดีแม่ยาย แม่บ่มีพี่น้อง ป้ากินกับหยังป้า กินกับหยังเจ้าน่ะ
ข้ามข่อยห่อมา
โอ้โห
ผัก
กินผักกินกับมะขามพี่น้องเอ้ยแม่บ่มีนะเพิ่นกินง่ายดิ
ให้เข้าประแดกมาจับ
โดย
ไม่ยากดอก
บ่อยากบ่สินะป้า บ่อยากบ่รู้แนวใด ตั้งบ่กิน โอ้ ฮะหมากไม้สุกหมากหุ่งสุกหมากกล้วยสุก
ลูกเขาไปให้ขายได้ก็ไปเขาซื้อมาให้
โดย
ว่าจะมีมือห่อข้าวต้มจะมีซื้อมาให้
เป็นเรื่องสนิทกันพี่น้องกับเฒ่าแม่เฮานะแม่บ่มี
เขากินราศีแล้ว
โดย อ่าเพิ่นกินเจพี่น้องเอ้ย ตั้งบ่กินบ่ป้า บ่อยากเนาะ <laughs> โดย
ไปทางไหนวะ
<laughs> ไปไหมไง
อยู่เฮือนนอนเป็นหนึ่งข่าวได้
เอ้ย
หนึ่งข่าวได้มันก็ต้มคือข่าวข่าวฝ่ายได้ขนมไปกินเขาชื่อขนมไปซื้อมากินกับข้าวแล้ว เนี่ย
ตะกี้เพิ่นไป ปฏิบัติธรรมนำกันพี่น้องเฒ่าแม่กับแม่บ่มีนะ ตั้งแต่ ลูกเต้ายังอยู่คบกันเนาะ เฒ่าแม่ก็ยัง อยู่ลูกเต้ายังอยู่ครบเฒ่าพ่อก็ยังเพิ่นบ่ทันได้เสียตอนนั้น เพิ่นไปปฏิบัติธรรมนำกันอยู่ อ่าคุ้มสมบัติ อยู่บ้านอ่ะนะมนักคู ก็ไปทางใดอีกหลายหม่องได้สิเพิ่นไปนำกันเนาะ แต่ว่าช่วงหลังๆมาเฒ่าแม่เพิ่นไปบ่ได้ ยากพี่น้องเอ้ยเนาะ ยากบ่มีผู้อยู่ว่าซั่นซะ ถ้าพ่อก็เสียเอื้อยไอ้น้องก็บ่อยู่บัดนี้ ยากบ่มีผู้อยู่นำแม่ใหญ่ เฮาก็ไปกรุงเทพช่วงนั้น ช่วงนั้นแม่ใหญ่เฮาก็ยังเด้เพิ่นยังบ่ได้เสีย บ่มีผู้อยู่นำแม่ใหญ่เพิ่นก็เลยบ่ได้ไป ตะกี้เพิ่นก็ไปนำกันไป ปฏิบัติธรรมไป จำศีลอยู่หันอยู่นี่ หลายๆหม้องเพิ่นก็ไป อืมกินรสไหมไง กินหวาน
ข้าวบ่ได้เนี่ย กินก็ไม่ต้องกินอย่างนี้ ข้าวเลยแซ่บ กินเลยๆไปนะกินเลี้ยงติดสองสามมื้อ แล้วปวดแข้งปวดขาแล้วกิน ถ้าปวดแห้งเอาก็บ่กิน เวลาเอา
ข้าวยังเลย
ไปสองปีสามปีแล้ว
อืมยอผ้าขาวมาเลย ยอได้ป่ะ <coughs> ขณะรถมันถอยเข้ามาเลยพี่น้องเตรียมที่เอากองบุญไปส่ง เนี่ยพอแล้ว
แม่เฮ็ดดอก
ยังไปเอาข้าม ไง ไงครับ ไป
สามปีมา
เมื่อปลาน่ะ
บ่ได้เที่ยวน้องสาวดอก ก็ได้เฮ็ดนั่น
เมื่อกระไพ
เมื่อกับร้านสาวเห็นดิ มาทุกคนเด้อ
ยายโยนมาดิ
ได้ ลงทางนี้บ่น้อง
เออลงทางนี้ก็ได้ไหมไง ทางใดก็ได้
มาเลยไปหาแม่แม่ หมอ เบิดแล้ว บ่
ไปเด้อปลาแดก
สาธุ อันนี้กำลังพี่น้องเอ้ยรถกำลังมา หับเอากองบุญไปส่งเพิ่น
ถ้าหลายได้หลายได้ถ้าหน่อยได้หน่อยเอาเนี่ยพอได้
เออก็จะพอได้หลาย
เยี่ยมพี่น้องเลย
แต่เพิ่นก็ได้บุญ
ทีมงาน
ขายเงินขายชาติประทานได้บุญอดอยู่หรือไร
ทุกข์
ทุกแท้น่ะ
<laughs> เนาะพ่อ
แต่ว่าขายเฮือนก็ได้เฮือน
แบ่งได้แบ่งเสีย
สมมุติเราขายดินมาทานก็ได้ดินแม่นติ ขายถุงหนึ่งได้ซองบ่ได้
โดยโบแรงไปส่งที่สว่างเด้อ แล้วมองคนเครื่องเอาจะตัวร้อยเข้ามาจ้ะ อ่า
โอ้ยเงินลูกคอบ่ล่ะ เออขอไปแล้วซื้อเลขก็สามสิบ
เออของไผ่เด้
ของเพลง
อ่า
สว่างเด้
ที่ว่าง แหลนอยู่ดีแล้วหมอนี่แล้วแหลนอยู่วันอยู่นี่แหล้ว หาจะคู่เนี่ยแล้วเดียวเนี่ยนะ จะคู่ยังมาปั่นเงิน เออใส่ของหมอแดง จัดตัวออกดูรถคันหนามาแล้วเขาไปเอือก่อนนะ
มันคนพ่อมัน
อ่าคนพ่อยาคูพ่อบ่แล้ว ยาคูเพิ่นสิออกมาอีกบ่
เตื้อย เป็นหยัง อยากได้เมื่อลูกเพิ่น เอาเอาแล้ว ใส่ เบิดแล้ว
ยังดีโด
พวกน้ำเคี้ยวน้ำยังมันเบิดแล้ว